ได้ของตก
เนาะในวันนี้จะมาเก็บยอดน้ำแก้วนะครับหรือยอดฟักทองนะครับวันนี้ เราจะมาเก็บยอดฟักทองเพื่อไป ผัดใส่ไข่นะครับอร่อย อันนี้ บรรยากาศแห่งนี้นะครับอยู่ที่ บนภูเขา ห้วยปูโทนะครับสวนยางพารา
ฝนตกนะเป็นหน่วยไข่เน่าฮะ
ของพ่อวาดแม่ยอดนะครับอันนี้ดูบรรยากาศ นี่เป็นไร่ข้าวนะครับ ซึ่งปลูกไว้บน ดอยนะครับเขาเรียกไร่ข้าวให้หรือข้าวไร่นั่นเอง นี่ครับ นี่เราจะมาเก็บยอดมันนะครับ ยอด ฟักทองหรือยอดน้ำแก้วซึ่งเป็น อร่อยมากนะครับวันนี้เราจะไป ผัดใส่ไข่นะครับ ก็เน่านะพอเนาะ เราจะเก็บยอดของมันนะครับ ยอดน้ำแก้ว นี่นะครับยอดมัน นี่ยอดอย่างนี้ครับอร่อย เราจะเด็ดไป ยอดอย่างนี้ก็อร่อย โอ้เหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง ตกแน่นอนนะครับฟ้าร้องแล้ว โอเคนะครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าฝนจะลงแล้ว